ครับ หน่วยกำลังใหญ่ครับหน่วยกำลัง งามครับ สวนทุเรียนของยายแต๋ครับ เพราะว่าทุเรียนปีนี้ออกหลายลูกครับ ออกหลายรุ่นแห้งบ่แม่นหลายลูก สวยครับโอ้ต้นนี้เยอะแยะ ต้นดกแห้งครับพี่น้อง กำลังจะพ่นยาไรแดงนะครับไรแดงลง โอ้ ต้นนี้คือคักแต่พี่น้อง ครับ เบิ่งเอาเด้อต้นนี้ครับ เลี้ยงลูกได้ไงนี่ โอ้ ข้าวนี่ประมาณ80ลูกแล้วครับ นี่แต่งลูกไปแล้วครับ ตัวนี้เพิ่นแต่งลูกแต่งหน่วยออกเด้อครับพี่น้องนี่ โมเมนมันโลนเด้อ เพิ่นแต่งหน่วยออกครับ เพิ่นแต่งหน่วยแต่งลูกออก โมเมนมันโลนเด้อครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ ทรงงามแห้งครับทรงงามแห้ง อัปเดตทุเรียนสวนยายแต๋ให้เบิ่งครับตั้งแต่ Lung Ngon เคยมาถ่ายให้เบิ่งตอนช่วง กำลังขึ้นลูกครับกำลังขึ้นหน่วยขึ้นลูกขึ้นทรง ช่วงหางแย่ ใหม่นะครับ Lung Ngon ก็บ่ได้มาพึ่งมือนี้ได้เข้ามาถ่ายครับ หน่วยใหญ่แล้วที่นี่ครับ เพิ่นแต่งหน่วยเรียบร้อยนี่ครับแต่งเรียบร้อย Lung Ngon ออกมาอยู่โค่นต้นนั้นครับ สวยเลยครับ สวนทุเรียนยายแต๋บ้านแจงแมงหน่อยเด้อครับช่วงนี้ไล่แดงลงนะครับ เสียออฟกำลังจะพ่นยาไล่แดงให้อยู่ครับ สวนทุเรียนยายแต๋บ้านแจงแมงน้อยครับ โอ้ ลูกเต็มเลย ครับ ช่วงนี้หน่วยหลายครับ จับหน่วยหลายแล้วครับ พี่น้อง ครับ พี่น้อง พาไปเบิ่งเด้อครับ พาไปเบิ่งปัญหาของชาวสวนครับ ปัญหาของชาวสวนนะครับ ชาวสวนทุเรียนครับ ต้นนี้ก็ว่างครับ ปัญหาของชาวสวนทุเรียนก็คือเชื้อรา เชื้อราไฟท็อปนะครับ ไฟท็อป สวนนี่อายุ 12 ปีแล้วครับ นี่เพื่อรักษาเชื้อรา มันจะเป็นพวกไฟท็อป เชื้อรานะครับ พวกมอด พวกบิวซาเรียมนะครับ จะเข้ากินต้นของสวนของคุณป้าของ Lung Ngon นี่ เสียหายไปหลายต้นแล้วครับ ต้องรักษาแบบเต็มที่นะครับ ตามทุเรียนอยู่ดิน ทุเรียนภูเขาไฟอยู่ดินแดงนี่ครับ เชื้อรา รู้สึกเชื้อราจะหนักนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งเด้อ นี่ครับ นี่ครับ ตัดถิ่ม ต้นใดรักษาบ่ได้นะครับ รักษาบ่ได้ก็สิตัดลงเลยครับ เพราะว่าเชื้อเข้าหนักแฮง บ่อยากให้มันระบาดไปต้นอื่น เฮาก็ต้องได้ตัดถิ่ม เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะ จะเป็นเชื้อราไฟท็อปเชื้อรานะครับ พวกมอดนะครับ พวกเชื้อฟิวซาเรียมนะครับ ที่เขาทำลายโคนต้นทุเรียนที่ชาวสวนเพิ่นย้านแฮงครับ ทุเรียนอายุประมาณ 10 ปีขึ้นนี่จะเจอหนักเมื่อออกลูกออกผล หาผลผลิตได้หลาย เชื้อราก็จะเข้า เพราะว่ายิ่งดินแดงดินภูเขาไฟเฮานี่แฮงครับ นี่ต้นนี้ครับ ตายใหม่ยังบ่ทันได้เอาลงอยู่ครับ รักษาจนสุดชีวิตก็บ่ฟื้น นี่ครับ ต้องตัดครับ ต้องได้ตัดถิ่ม นี่บ่ทันได้เอาลง เป็นปัญหาของชาวสวนทุเรียนนะครับ ก็ต้องยอมนะครับ ต้องยอม ยอมตัด เหลือเท่าใดเฮาก็จั่งเฮ็ดเอาไปเรื่อยๆ นะครับ ครับ ต้นที่ยังก็ออกลูกนะครับ ให้เฮาไปตลอดครับ โอ้ ลูกหน่วยกำลังหลายครับ เป็นพาพี่น้องมาอัปเดต พาพี่น้องมาเบิ่งเด้อ เบิ่งฮอดเสียงดังๆ เนี่ยเป็นเสียงเครื่องปั่นไฟของเสี่ยออฟมาฉีดยา ช่วงนี้ไรแดงระบาดหนักนะครับ ต้องฉีดครับ ต้องได้ฉีดยาครับ เพราะว่าทุเรียนกำลังสิจับ กำลังสิติดหน่วยนะครับ เราต้องรักษาไว้นะครับ อยู่ในช่วงนี้ พี่น้อง ดกแฮงต้นนี้ เชื้อรากับสวนทุเรียนเป็นของคู่กันครับ เป็นของคู่กัน ทุเรียนปีนี้ก็สิหลายรุ่นแน่ อยู่ในสวนของคุณป้าของ Lung Ngon นี่ครับ สวนยายแต๋นะครับ หลายรุ่น นี่ต้นนี้ก็ออกช้ากว่าหมู่เด้อพี่น้อง นี่กำลังสิเป็นดอกหอมครับ อยู่ในช่วงดอกหอม นี่ตัวเพิ่นติดก่อนก็มีลูกนะครับ ต้นนี้ออกหลังหมู่ครับ ช่วงดอกหอมเลย หมู่เป็นหน่วยบักหลายแล้วเพิ่นฮอกก็ออกครับ นี่ตัวนี้เป็นครับหางแย้ครับ กำลังติดหางแย้ เบิ่งพี่น้องต้นนี้ ความพร้อมของเพิ่นออกช้ากว่าหมู่ครับ ถ้าออกแบบนี้ก็ดีอยู่ครับ ออกหลังหมู่ แต่เป็นสองรุ่นครับ รุ่นแรกก็เห็นหน่วยติดอยู่ครับ สามหน่วย สี่หน่วยครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็คงสิขอลาเอฟซีไปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อครับ Lung Ngon ก็สิมาอัปเดตสวนให้เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ เบิ่งการพัฒนาของทุเรียน เกษตรกรชาวสวนบริหารจัดการเทื่อสิได้ขายครับ เทื่อสิได้เงินเนาะ บ่แม่นเรื่องง่ายๆ ครับ เฮ็ดทุเรียนเป็นเรื่องยากเลย ยิ่งปีนี้นะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงหลายครับ ชาวสวนทุเรียนก็บริหารจัดการยากแฮงครับ ในปีนี้จะเฮ็ดยากอยู่ครับ ถ้าสิได้เงินได้ทองก็พุ้นละ ตอนสรุป ตอนเห็นดอกเห็นผลเอาขึ้นตาชั่งแล้วพุ้นละครับพี่น้อง ขึ้นตาชั่งคิดเงินแล้วเรียบร้อยพุ้นละ จั่งสิฮู้ว่าได้เงินแท้จริงนะครับ เฮ็ดสวนทุเรียน ครับ มื้อนี้ก็ Lung Ngon ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ